สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Scooter Italia นะครับ ที่แยกสุทธิสารนะครับ ซอยสิทธิปัญญานะฮะวันนี้ผมพามาดูคันนี้ครับ เข้ามาใส่อะไหล่นะครับ มีคิวบังแต่ครับคิวบังแต่3ตัวนะครับ สลับเดิมนะครับ เป็นงานแท้หุ้มคาร์บอนใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่600 บาทนะครับ มาสลับได้นะฮะ แล้วก็มีตัวครอบโช้คล่างนะครับนี่ครอบโช้คตัวล่างตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่800 บาทนะครับ สลับของเดิมนะครับ เป็นงานแท้หุ้มนะครับ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนิดหน่อยครับ อันนี้ก็จะมีอุดกระจกครับซ้ายขวานะครับคู่ละ250 บาทนะครับ แล้วก็มีปลอกแฮนด์เดโตน่านะครับ ตัวนี้ครับ ราคา250 บาท แล้วก็มีกระจก RCD นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,300 บาทครับหล่อๆตัวนี้ครับ นี่ครับซ้ายกับขวาเลย เดี๋ยวให้ดูมุมหน้ารถครับว่าเปลี่ยนไปแล้วหล่อขนาดไหน นี่ครับผมเปิดทุกวันพฤหัสนะครับบ่าย 3 โมง 4 ทุ่มนะครับ เข้ามาได้นะฮะแล้วก็มีวันเสาร์สามารถนัดใส่ได้นะครับ ที่ร้าน ไปดูมุมด้านหลังนะฮะ ค่อยๆมาเติมได้นะฮะใครสนใจทักมาทางเพจร้าน Scooter Italia ได้เลยครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ